สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ยายนงก็สิมา เอาไอ้นี่มาเฮ็ด เอ่อเป็นเมนูของไอ้เห็ดจ้ะพี่น้อง เป็นเมนูของเห็ด นี่ค่ะพี่น้องจ้ะ นี่คือเห็ด ที่ยายนงเก็บมาจากในป่าค่ะพี่น้อง นี่คือเห็ด เนื้อไก่จ้ะ <laughs> นี่คือเห็ดเนื้อไก่ <laughs> จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ มันเยอะมากเลยจ้ะพี่น้องได้มาเยอะเลยค่ะคุณน่ะ เห็ดเนื้อไก่นะจ้ะเนาะ จ้ะ วันนี้ยายนงก็สิเฮ็ดเป็นสามเมนูเนาะค่ะเนาะ นะคะก็สิแบ่งเป็นอ่า ใส่ต้มใส่ช่องฟิตไว้กินเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องงามบ่ค่ะพี่น้อง ยังไม่แก่ค่ะพี่น้องถ้าแก่มันจะเป็นสีส้มเนาะจ้ะเนาะนี่เริ่มจะเป็นสีส้มแล้วเริ่มนี่กำลังพอดีเลยค่ะกำลังพอดีเลย ยังไม่แก่จ้ะ ค่ะเห็ดเนื้อไก่เมืองนี้มันจะออกเป็นสีสีแบบนี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันถ้าปล่อยทิ้งไว้นานให้มันบานยิ่งกว่านี้เนาะมันก็จะกลายเป็นสีส้มเนี่ยขอบริมมันก็จะกลายเป็นสีส้มไปเนาะจ้ะเนาะจะเป็นสีเหลืองส้มสวยสวยยิ่งกว่านี้เนาะจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวยายนงก็จะเริ่มทำแล้วค่ะกับทำสามเมนูวันนี้ก็จะทำ เมนูแรกก็จะ อบจ้ะพี่น้องเอาอบเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้อบอบเนย อบเนยอบแห้งเนยเนาะจ้ะใส่ใส่เตาไมโครเวฟใส่อะไรนี่แหละแล้วก็จะ อีกเมนูอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็น แบ่งเป็นผัดหรืออะไรนี่แหละเอาไว้ไว้ทำแบบต้มเสร็จแล้วก็จะฉีกฉีกฉีกเอาไว้ทำยำทำอะไรทำผัดได้เนาะจ้ะเนาะก็จะแบ่งไว้อีกอย่างหนึ่งอีก อันที่สามก็จะแบ่งไว้ ใส่ช่องฟรีซไว้ เอาไว้กินหน้าหิมะ <laughs> จ้าพี่น้องเดี๋ยวยายนงมาเริ่มเฮ็ดแล้วจ้า เดี๋ยวทำสะอาดแล้วก็สิเริ่มต้มเลยเนาะจ้ะเนาะต้มซะก่อนต้มน้ำซะก่อนจ้า ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ เอามาฉีกฉีกเป็นซีกๆเลยค่ะเห็ดเนื้อไก่มันก็เนื้อมันก็จะเป็นเหมือนไก่เลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องดูก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่เนื้อ เนื้อเห็ดก็จะเป็นเหมือนเนื้อไก่เลยจ้ะนี่ก็คือเห็ดหนังไก่เอ้ยเห็ดเนื้อไก่นะจ๊ะเนาะไม่ใช่เห็ดหนังไก่ เนื้อเขาก็จะเป็น แบบนี้ ให้ดูชัดๆจ้ะพี่น้อง นี่คือเนื้อไก่ชัดๆเลยจ้ะนี่ <laughs> เนื้อไก่ยังไงก็เห็ดนี้เห็ดเนื้อไก่ก็อย่างนั้นเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้าเดี๋ยวยายนงมาทำก่อนเลยจ้ะเด้อ ขอเห็ดก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง จะไม่ล้างนะจ๊ะพี่น้อง ก็คือเอาเศษออกก่อนเนาะจ๊ะเนาะเศษ เพราะว่ามันไม่ได้สกปรกไม่ได้มีดินมีอะไรขี้ดินไม่ได้ติดเนาะจ๊ะเนาะ ก็เป็นแค่เศษใบไม้ติดนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ต้มไปเลยจ้ะ เอาใส่หม้อต้มไปเลย ต้ม ต้มน้ำเดือดไปเลยเนาะจ๊ะเนาะ แบบนี้ไปเลย หักก่อน มันจะชิ้นใหญ่เกิน จ้ะ มันก็จะเป็นเศษไม้แบบนี้เนาะจ้ะ เศษกิ่งไม้ พอเราต้มเสร็จแล้วเราค่อยมาล้างทีเดียวเนาะ กลิ่นหอมนะจ๊ะพี่น้องนี่ เห็ดนี่หอมหอมค่ะ กิ่งไม้สำหรับฝรั่งเขาก็จะเรียกเห็ดนี้ว่า Chicken of the Wood เนาะค่ะเนาะ ฝรั่งเขาจะเรียก Chicken of the Wood แต่คนไทยเขาก็สิเรียกว่าเป็นเอ่อชื่อเห็ดเนื้อไก่จ้ะจ้ะ ฉีกออกมาก็จะเป็นเหมือนเนื้อไก่เลยค่ะบ่ปาดออกหลายแล้วจ้ะ เสียดาย เพราะว่ามันกรอบเนาะจ้ะเนาะดูจ้ะพี่น้อง <laughs> งามบ่จ้ะ งามบ่ <laughs> แผ่นนี้แผ่นบักใหญ่เลยจ้ะ <laughs> สวยสวยสวยจ้ายายนงต้มน้ำร้อนไว้แล้วหม้อกำลังเดือดจ้ะ เดี๋ยวเอาไปลงหม้อกันเนาะจ้ะจ้ะหม้อเริ่มเดือดแล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ใส่เกลือไปหน่อยนึง อ่าหม้อเริ่มเดือดแล้วก็เอาเห็ดใส่จ้า นี่จ้ะ ดอกใหญ่นี่ใส่ก่อน เต็มหม้อพอดีเลยจ้ะ <laughs> น่าจะผ่าครึ่งเนาะ แต่ไม่เป็นไรใส่ไปละ น่าจะได้ต้มไปสองรอบจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็จะยุบลงนะจ๊ะ ต้มไปสองรอบเนาะ หม้อใบเล็กไป นี่ก็จะเหลืออีกนี่ น่าจะสองรอบนั่นแหละค่ะ แล้วก็ปิดฝาก้อยก่อน ต้มน้ำเดือดๆ ทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบนาทีเนาะจ้ะ หรือ ก็ต้มจนสุกนั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาต้มอีกอีกส่วนที่เหลือเนาะจ้ะ เป็นสองรอบ สุกแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเตรียมเอาไปออกไปฉีก ฉีกเนื้อไก่ <laughs> สุกแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวรอให้มัน เย็นสักพักหนึ่งแล้วก็ฉีก เอาไปฉีกเนื้อออกเป็นซีกๆนะจ๊ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอให้เย็นก่อน จ้าสำหรับเอ่ออันนี้ที่ เห็ดที่ต้มสุกแล้วแล้วก็เอามาหั่นเนาะจ้ะเนาะ นี่เห็ด ไอ้พวกนี้ส่วนที่เหลือนี่เดี๋ยวยายนงก็จะ เอาไว้เอาไว้ผัดกะเพราแล้วก็เอาทำเมนูอื่นเอาเอาน่าจะทำต้มยำกับผัดกะเพราเนาะจ้ะ ส่วนที่เหลือสามสามดอกนี้เนาะ ส่วนนี้ที่หั่นเสร็จแล้วก็จะเอาไปเข้าเตาอบค่ะ แล้วก็จะเอาไปอบเนยเข้าเตาอบให้มันแห้ง ให้มันแห้งให้มันหมังจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวก็เอาไป อบเนยใส่ ใส่เนยใส่อะไรเดี๋ยวมีขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะอันนี้คือที่ต้มสุกแล้วเนาะจ้ะทั้งหมดนี้ต้มสุกแล้วแล้วก็มาหั่น จะฉีกก็ได้นะคะฉีกเอาก็ได้เป็น เป็นซีกๆเหมือนเนื้อไก่ก็ได้จ้ะ แต่ยายนงถนัดหั่นมันจะดูชิ้นสวยกว่ากันเนาะจ้ะ เดี๋ยวก็จะไปเข้าเตาอบค่ะทั้งห้าถาดนี่แหละ นี่ ห้าถาดไปเข้าเตาอบให้ให้มันแห้งสักหน่อยนึง และส่วนนี้ก็จะเอาไว้ทำ ผัดกะเพราไก่ <laughs> ก็มันเป็นเนื้อไก่เนาะจ้ะเห็ดเนื้อไก่ก็ ก็จะเอาไว้ผัดกะเพราไก่ <laughs> จ้ะดูค่ะพี่น้องสวยบ่ค่ะพี่น้อง สวยงาม เนื้อไก่ยังไงก็เห็ดนี้ก็อย่างนั้นละค่ะเห็ดเนื้อไก่ลองชิมดูแล้วอร่อยค่ะ เหมือนเนื้อไก่จริงๆเลยค่ะพี่น้อง อืม แซ่บอีหลีค่ะ ยายนงหั่นไปพร้อมแล้วก็เจ็บกินใส่ปากไปพร้อมเด้ขออภัยหลายๆ <laughs> มันแซ่บเนาะจ้ะ <laughs> มันเหมือนเนื้อไก่